บรรดาผู้มีบุญญาธิการผู้มีอำนาจวาสนาบารมี ครั้งคราที่ได้ปกครองประสบนิกรประชาราษฎร์และดูแล ผู้คนทั้งหลายทั้งปวงหากได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยการขาดสติใช้อำนาจเกินเหตุ ใช้บารมีเกินกว่าความเป็นจริงได้เกิดการบีบคั้นจิตใจและร่างกายของเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายไม่ว่าจะเป็น บรรดาชาวบ้านชาวเมืองศัตรูรวมกระทั่งถึงผู้ที่ได้เกี่ยวข้องกันในฐานะราชวงศ์แข่งแย่งชิงดีเข็นฆ่าทำร้ายทำลาย วางแผนวางยาใส่ความทั้งหมดทั้งสิ้นนี้คือพฤติกรรมของคนมีบุญญาบารมีอยู่ในพระราชวังเพราะ เป็นอำนาจแห่งความหวงแหนของ ยศถาบรรดาศักดิ์การช่วงชิงราชบัลลังก์การที่จะเป็นผู้ที่ครอบครองกำจัดศัตรูจึงเป็นเหตุแห่งการสร้างเวรสร้างกรรมคนทั้งหลายได้ล้มตายเจ็บป่วยคนทั้งหลายได้ถูกจองจำคนทั้งหลายได้ถูกใส่ความลงโทษอันเกิดจากผู้มีอำนาจไม่มีทศพิธราชธรรมไม่มีความเมตตาเห็นอำนาจทางโลกเป็นเรื่องยิ่งใหญ่โดยกำจัดผู้คนทั้งหลายที่จะมาขัดขวางโดยกำจัดผู้คนทั้งหลายที่จะมาขัดขวางที่จะมีโอกาสที่จะมาแข่งแย่งชิงดีนั่นคืออุปนิสัยพฤติกรรมที่ถูกปลูกฝังกันมาทุกภพทุกชาติและทุกวงตระกูลให้รักเรื่องของตนเองครอบครัวของตนเองสายเลือดของตนเองโดยไม่รักความเป็นเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายได้ทำผิดได้ทำพลาดได้ทำในสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ปฏิเสธและเป็นผู้บอกกล่าวอย่าได้ไปหลงไหลในลาภยศสักการะสรรเสริญอำนาจวาสนาบารมีทั้งหลายทั้งปวงเป็นของหลอกเป็นของลวงเป็นของทำให้บรรดาผู้คนหลงไหลติดและเป็นผู้กล้าที่จะทำผิดทำบาปกล้าที่จะทำร้ายทำลายผู้คนนี่จึงเป็นเวรเป็นกรรมที่ทำให้ผู้มีอำนาจทั้งหลายได้ตัดสินใจที่จะ <coughs> กำจัดผู้ที่จะมีโอกาสในการที่จะมายื้อแย่งบัดนี้ก็ขอให้ได้รับพระธรรมได้เห็นความเป็นจริงแล้วว่ายื้อแย่งกันมาแทบเป็นแทบตายก็ไม่ได้อะไรที่จะติดตัวที่จะได้ครอบครองกันมาของบนโลกใบนี้เป็นของสมมุติเป็นของที่เราจะต้องนำมา สร้างให้เกิดเป็นบุญเป็นกุศลไม่ใช่เป็นของที่จะนำมาทำให้เราเกิดเป็นอกุศลเป็นบาปเป็นกรรมผู้มีอำนาจทั้งหลายทั้งปวงอย่าได้ไปยึดอย่าได้ไปเข้าใจว่าได้มาแล้วจะอยู่กับเราตลอดไปการที่เราได้มีโอกาสได้เป็นผู้นำเป็นผู้มีบุญญาบารมีเอาโอกาสนี้เอาความสามารถนี้เอาตำแหน่งนี้มาช่วยเหลือสัตว์โลกเพื่อร่วมเกิดแก่เจ็บตายเพื่อบูชาพระรัตนตรัยและเพื่อปลดเปลื้องบรรดาเพื่อร่วมเกิดแก่เจ็บตายให้เข้าสู่หนทางแห่งการพ้นทุกข์นี่คือประโยชน์ของการเป็นผู้นำเป็นผู้มีอำนาจวาสนาบารมีเป็นผู้มี <coughs> ยศถาบรรดาศักดิ์บัดนี้ถ้าธรรมะนี้ได้ทำให้เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจก็ขอทำ <coughs> การปลดเปลื้องบรรดาเวรกรรมที่ติดเนื้อติดตัวที่เจ็บที่ป่วยที่มีความมืดบอดมีความอึดอัดคับแค้นในจิตใจทุกข์ทรมานใจเพราะทำไว้กับบรรดาเพื่อร่วมเกิดแก่เจ็บตายผู้มีอำนาจผู้มีบุญน้อยผู้มีความสามารถน้อยถูกกดขี่ข่มเหงดังนั้นบรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงได้รับผลแห่งกรรมแล้วให้ทราบซึ้งว่าแต่นี้เป็นต้นไปหากมีอำนาจก็จะใช้อำนาจในทางที่เป็นคุณโดยที่จะช่วยเหลือเพื่อร่วมเกิดแก่เจ็บตายให้เขาพ้นทุกข์ให้เขาพ้นจากความทรมานพ้นจากความเจ็บป่วยหากมีปัญญาก็จะส่งเสริมให้เขาได้เรียนรู้ในพระธรรมคำสั่งสอนหากได้เป็นผู้มีความอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่อาหารการกินก็จะแบ่งปันให้เขาทั้งหลายทั้งปวงไม่อดไม่อยากหากเป็นผู้มีจิตใจอันผ่องใสก็ได้เป็นผู้สื่อสารออกไปว่าพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่จะทำให้ทุกคนนั้นถึงจะอยู่ในสถานะใดๆก็ตามก็จะไม่ทุกข์และจะเป็นผู้เปิดโอกาสให้เขาทั้งหลายได้สร้างบุญสร้างกุศลให้ได้มีโอกาสที่จะได้เสวยสุขในสุคติภูมิและกระทั่งถึงเข้าสู่พระนิพพานไม่ใช่ให้เขาทั้งหลายต้องยากจนให้ต้องทรมานต้องมีความขัดสนเพื่อจะมา หาความสุขต่อพระราชวังต่อวงตระกูลของตนเองโดยให้คนอื่นเขาเดือดร้อนเสียหายนี่ก็คือเวรกรรมทั้งหลายผู้มีบุญญาบารมีทั้งหลายทั้งปวงก็ได้โปรดจำไว้ด้วยว่าหากมีโอกาสได้กลับมาเกิดเป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินจงทำให้พสกนิกรประชาชนเพื่อร่วมเกิดแก่เจ็บตายได้มีความผาสุกเหมือนดังที่โพธิสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงพยายามที่จะทำให้เพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายนั้นมีความสุขความเจริญบัดนี้ถ้าธรรมะนี้เข้าถึงใจก็ขอให้บรรดา ผู้ที่มีอำนาจและมีเวรมีกรรมอยู่ณบัดนี้ให้ได้เป็นผู้ปลดเปลื้องพ้นจากทุกข์พ้นจากทรมานให้ละลึกถึงไว้เสมอว่าจะต้องนำความดีทั้งหลายทั้งปวง มาบูชาพระรัตนตรัยบูชาพระพุทธเจ้าเราได้มีบุญญาธิการได้มาเป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินได้มาเป็นผู้ปกครองคนก็คือบุญกุศลที่เราเคยได้ทำไว้กับพระพุทธเจ้าหลายหลายพระองค์แต่ด้วยอำนาจแห่งกองกิเลสก็จึงทำให้เรานั้นขาดสติและลืมตัวลืมตนจนกระทั่งกล้าทำผิดทำบาปหากเราย้อนกลับไปถึงในยุคในสมัยที่เรานั้นยังตกยังต่ำและมีโอกาสได้สร้างกุศลต่อพระพุทธเจ้าเราก็จึงได้รับอานิสงส์ได้กลับขึ้นมาเป็นผู้มีบุญญาธิการและจงได้พัฒนาต่อการที่เรามีบุญกุศลด้วยการทำให้เพื่อร่วมเกิดแก่เจ็บตายนั้นได้พ้นทุกข์ได้บรรลุธรรมเราก็จะได้มีความสุขความเจริญและมีความปลอดภัยสมกับการที่มีบุญญาธิการหากเข้าใจแล้วจงทิ้งความโศกความเศร้าความทรมานความยึดความหวงความห่วงและความรู้สึกอึดอัดคับแค้นเปลี่ยนเป็นธรรมะหล่อเลี้ยงจิตใจบูชาพระรัตนตรัยจะได้พ้นทุกข์จะได้บรรลุธรรมณการบัดนี้เถิด
สาธุ